สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดว่านกกกยพาย เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมผัสระหว่างนนทิยากับอาจารย์ปริศนานะครับ เพิ่นไก่มาแล้วนะครับล่างอย่างเดียวนึกว่าวันที่ สิบหก กรกรกฎาคมหกสิบเจ็ดนะครับ เพื่อนสีมาได้ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังในรูปไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสีมาได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ซีแฟนช่องทุกคนค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณของพระอาจารย์ปริศนานะคะ งวดที่ผ่านมาแนวทางของพระอาจารย์เป็นแบบนี้นะคะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะเพิ่นหายล่างอย่างเดียวแปดหลักสิบล่างนะคะ ให้มาแปดสองเลขออกแปดเก้านะคะตัวกันก็คือกัน ศูนย์หลักสิบนะคะศูนย์สองศูนย์แปดนะคะเลขออกแปดเก้านะคะ นะคะแปดหลักสิบนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้พระอาจารย์ให้มาแล้วนะคะเป็นล่างอย่างเดียวนะคะจะให้หลักหน่วยนะคะงวดนี้จะให้หลักหน่วยหลักหน่วยปะ หลักหน่วยเน้นให้เน้นให้หางเดียวตัวกันหางหนึ่งนะคะแล้วก็ ตัวร่องหางหนึ่งนะคะจะเป็นตัวได้จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนางวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์
จะได้น้อ
<laughs> ว่าจะโทรหาหลายมื้อแล้วยากบ่ได้โทร ว่านก็บ่ได้โทร
เออฝนตกบ่ ฝนตกอยู่บ่
โตกค่ะเมื่อวานนี่ก็ตกสองรอบสามรอบก็เลยบ่ได้โทรมื้อนี้ก็บ่ทันได้ตกมื้อนี้ครึ้มซื่อๆ
อันต้องตาขึ้นมาอยู่แล้วแต่ว่าหายไปไสบ่ปุ๊บ
ค่ะอยู่บ้านนี่ก็
เออ สองมือสามมือแล้ว
ตกแทบทุกมื้อก็บ่บ่ค่อยแล้งดอกค่ะอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ฝนดีอยู่
อืมฝนดีกว่าปีเนาะกาฬสินธุ์เนาะ
แม่นค่ะแต่ว่าจังหวัดอื่นบ่ค่อยรู้ <laughs> จังหวัดอื่นนี่ก็ สถานบางสถานที่ก็แล้ง
อืมแม่นอยู่
บ้านนนทิยานี่บ่แล้งค่ะ
อืม อุดมสมบูรณ์อยู่ดอกกาฬสินธุ์
ค่ะ
อืม แนวทางงวดนี้ พระอาจารย์ไล่เบิ่งเบิดไล่ทบทวนเบิ่งแล้วคิดดีแล้ว ว่า ให้ยืนหกเด้อแต่ว่าเป็นหลักหน่วยบัด
ล่างอย่างเดียวเป็นหกเป็นหลักหน่วยแม่นบ่ค่ะ
แม่นหกหลักหน่วยล่าง แต่ว่ามันก็ไปชนหลักสิบอยู่ อ่าหลักสิบทั้งเบิด มัน มันบ่หลุดจักเทื่อ อัน
ค่ะ
ที่ที่ว่ามันชน มันชนอันเอาสี่ตัวนั่นสามสี่ห้าหก อันเอาสามสี่
Moisture ที่ควรมี
หลักสิบ สามสี่ห้าหก เอา อันตัวเด่นมันก็ สามกับห้า หลักสิบมัน สามสามกับห้า เด่น
งวดที่ผ่านมานี่เป็นแปดหลักสิบแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่นแปดหลักสิบ บานี้มัน มันอ่ามันชนพอกัน
ค่ะ
อ่าห้านี่ก็ชน สี่สูตรพอกัน สามนี่ก็ชนสี่สูตรพอกัน แต่ว่า สูตรที่มัน อ่าสูตรหนึ่งสามห้านี่ อ่ามันได้งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบ บ่ทันหลุดจักเทื่อ
ค่ะ
เลขสาม เลขสามหลัก แต่ว่ายืนหลักสิบตลอดบ่ไปหลักหน่วยเด้ บ่ไปหลักหน่วยจักเทื่อ งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบ อ่าตอนเด่นมันก็คือสามกับห้าหลักสิบ
จะเป็นสามหกห้าหกแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่สามหกห้าหก
สามหก
แล้ว อ่าบานี้สูตร
ห้าหก
สูตรอ่าสองโต สองโตมาโตหรือว่าบางที่ก็มาสองโต อ่าพระอาจารย์ไล่เบิ่งมันได้สิบเจ็ดงวด อ่าบ่ทันหลุดจักเทื่อคือกัน
ค่ะ
อ่าบ่ทันหลุดจักเทื่อ บางที่ก็มาสองตัวส่วนมากส่วนมากระยะหลังๆนี่มาสองตัวมาสองตัวตลอด อ่างวดว่าหันกับมาแปดกับเก้า งวดนี้มันซดมันซดสาม สี่หก อันนี้
ค่ะ
หกหกนี่เป็นส้นหลักหน่วย สามนี่เป็นส้นหลักสิบ อ่าสี่นี่สี่นี่ก็ส้นมักส้นสอง อ่าสูตรมาสองตัวคือกัน ส้นสองตัว พระอาจารย์ก็เลยว่า ระหว่างสามกับห้าตัวใดสีมาตัวใดสีหนักกว่ากัน เอ่อสามกับห้า อันพระอาจารย์มักสามแล้ว
จะเน้นสามหกแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่นสามหก สามหก
ร่องคือร่องคือห้าหก
อัน อัน โตโตกันโตกันเนอะ อ่าลองหาหกกันโตกันสี่หก
กันสี่หก
อ่าถ้าถ้ามันมาคู่คู่
ค่ะ
มันต้องสี่หก อย่างเดียว แต่ว่าอันสูตร สูตรนี่ตัวตัวเด่นมัน อันเอาไปเทียบในหลักสิบแล้ว สามกับห้าอยู่ตำแหน่งหลักสิบ สี่นี่สี่นี่ก็อยู่ตำแหน่งหลักสิบ อาวังหันมันเป็น สูตรสี่ห้าหก อ่าหลักสิบ หลักหน่วยกับสูตรสี่ห้าหกคือกัน มันมันมาตัวเดียวกัน มันเลยออกแปดเก้าพระอาจารย์ก็เลยมึนเลย
ค่ะ <laughs> แปดหลักสิบหลักสิบอยู่ข้างออกแปดเก้า
เออ แม่น อ่างวดนี้คือกันงวดนี้ หลักสิบ อ่างวดนี้สี่ห้าหกงวดของหันอันแปดเก้าศูนย์มาได้ออกอีก งวดของหันแปดเก้าศูนย์หลักสิบหลักหน่วยกับแปดเก้าศูนย์งวดนี้สี่ห้าหก อ่าหลักหน่วยกับสี่ห้าหกคือกัน อ่าพระอาจารย์ก็เลยว่า อันมันสิมาคืองวดว่าหัน อ่าระหว่างสี่กับห้าสี่ห้าหกหกนี่ไปส้นหลักหน่วย มันต้องมันต้องมาอีกละสองตัวอีกละพระอาจารย์ว่า อาจารย์มันมาสองตัวอีก เอ่อสูตรสามตัวนี่สองอ่าหลักสิบหลักหน่วยนี่มันอาจารย์มันมาสองตัวอีกที่เก่า ก็เลยคิดว่าอันมันว่าเป็นห้าหกกับสี่หก แต่ว่าตัวตัวหนักหนักไปสามหกเด้อตัว
เน้น
ตัวสามหก
เน้นสามหกเป็นบ่คะพระอาจารย์
แม่นเห็นสามหก ตัวร่องห้าหกตัวกันสี่หก
เน้นสามหกล่องหาหกกันสี่หก
อ่าผู้ใดมักกลับก็กลับได้เด้อแต่ว่าเลขมัน
บอ ส่วนมาก
มันบ่มีหักมันก็ไปได้กูทางแต่ว่าสูตรมันมาให้ยืนว่า
ค่ะ
หนักไปทางหลักสิบ
ค่ะ
เออหนักไปทางหลักสิบนี่หกนี่หกก็มาสิบได้อยู่แต่ว่ายืนไปทางหลักหน่วย
งวดที่ผ่านมาว่าแปดหลักสิบกับแปดหลักสิบอยู่นะคะพระอาจารย์
แม่นอยู่อันงวดว่าหันมันส้นกันมันส้นกันหลายสูตร บาดนี้งวดนี้ คันที่เอาหลายสูตรอันโม่สูตรมัน อ่าเขา หลุดไปแล้ว
ใช้เทพไทยมาหลายปีพูดได้เต็มปากเลยค่ะ
แค่งวดหนึ่งสองงวดพระอาจารย์ก็เอามาส้นก็เลยตัดเหลือหน่อยสูตรลง อ่าให้มันเหลือแค่อย่างละสี่สูตรสี่สูตร สามนี่ก็ส้น สี่สูตรห้าก็ส้นสี่สูตร สี่ก็ส้นสี่สูตรหกนี่หลายกว่าหมู่ อ่ามันสี่ห้าหกแล้วก็สองสามหกนี่ยืนหลักหน่วยตลอด อันนี้ยืนสิบแปดงวดแล้วเนอะ
อืม
สิบแปดงวดแต่ว่าเลขเส้นนั่นอีกเจ็ดสูตรหนึ่งมาส้นหกตัวเดียวพระอาจารย์ก็เลยยืนว่า มันหกดีกว่ามันหลักสิบงวด
หก หกหลักหน่วย
อ่ายืนหกหลักหน่วย
ค่ะ
อ่า
สรุปว่า
คันผู้ใดมักรูดก็รูดหก
รูดหกวิ่งหกเลยมันบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่นวิ่งหก อ่าวิ่งหกเพราะว่าหกหกนี่
อ้าว
มันกว่าหลักสิบ
ค่ะ กราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนางวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ คลิปนี้เป็นล่างอย่างเดียวนะคะ ไม่เกี่ยวกับบนเลขวิ่งเลขแลนเพิ่นให้หกนะคะ วิ่งหก หกหลักหน่วยนะคะ จับคู่ให้สามหกห้าหกสี่หกนะคะ เน้นสามหกรองลงมาคือห้าหกตัวกันคือสี่หกนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ครับกับหวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของพระอาจารย์ปริศนานะครับถ้าเราพร้อมในท้ายคลิปนี้ให้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระอาจารย์ปริศนาล่างอย่างเดียว ให้มาแล้ว หกหลักหน่วยงวดวันที่สิบหก กรกฎาคมหกเจ็ดนะครับ เพิ่นไก่มาเลขหกหลักหน่วย จับคู่สองตัวก็มีสามหก ห้าหก สี่หกนะครับเพิ่นก็เน้นในสามหกห้าหก เป็นตัวร่อง ตัวกันคือสี่หกนะครับล่างอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับบนนะครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมท่านคงเสียยินฟังแล้วนะครับถ้าเราไทยคลิปนี้ยุติเพียงเท่านี้พบกันในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ